ครับวันนี้ก็มาเทศวาวนะครับ วาวดุยๆครับ ร้อยสี่สิบเส้นครับ วาวสายกลางๆนะครับ ออกไปหาอ่อนๆครับ เรามาครับลมห่อนครับ ตอนบ่ายๆครับบ่ายโมงครับ บ่ายโมงเครื่องครับ วาวจุละเป็นวาวดุยๆของเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยอยากได้ครับเลยเห็นให้ครับ ครับสนามเอาครับ มาสับปะรดครับ ลองเบิ่งกันเลยครับ ครั้งแรกครับ จะขึ้นมาครับลองเบิ่งครับ เบิ่งกันเลยครับดุยๆร้อยสี่สิบเซนครับ มาเด็กหน่อยครับ ลองเบิ่งกันเลยครับ สาย สายอ่อนนะครับ อ่อนมาหาถึงกลางๆครับ พร้อมยังเออ ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งอาการจะเข้าครับ การเอียงขวานะครับตอนลมแรงครับ ที่สองครับเมื่อกี้ขยับสโนลงครับ ลองเบิ่งครับเป็นเพราะ หนักหัวหรือว่าเป็นเพราะมันเอียงครับ เมื่อกี้ ขยับสโนลงอย่างเดียวครับ สมมติได้ก็จังปรับเอียงครับ ไปยัง ยัง เกี่ยวหางเกี่ยว หางเกี่ยวสับปะรดนี่หว่า หางยาวเกิน เอาไหมครับเจ็ดสองครับ หางติดครับเมื่อกี้ ลองมาครับ เออเลย
จุกก่อนจ้ะ
ไม่ค่อยเห็นเลย กล้องมองไม่เห็นเลย ครับเทสสองไปแล้วครับเดี๋ยวลองเล่นกระชากมั้งครับ ลองลองวิ่งดู พอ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  ยังมีอาการเอียงข้างขวาครับ ขึ้นไปแล้วครับ เทไปเทสมาก ปรับเอียงไปครับเอียงมากครับ รู้สึกว่ามีอาการหนักหางครับเล่นถอดหางมาเลยครับ เดี๋ยวน่าจะ ต้องใส่หน่อยนึงครับ ใส่หางอีกหน่อยนึงครับ การใส่แห้งครับ ครับน่าจะผ่านแล้วครับตัวนี้ครับ มาได้หน่อยครับ ครับ น่าจะผ่านแล้วเยอะเอาหางมาใส่อีกหน่อยนึงครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ